สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอังคารที่สองนะครับ เมื่อวานฮานอยปกติครับฮาถึงโป๊ะมากนะครับ เมื่อวานฮานอยปกติมีเลขอยู่สองตัวครับ ห้าห้าห้า ห้าเก้าครับ มีอยู่ห้ากับเก้านะครับ ห้าจะเหลือไหม น่ารัก น่ารุ้น น่า ผมก็ปากจริงๆครับ เก้า เอ๊ะ ทำไมเก้าหายไปรอบเดียว เมื่อวานเก้ามาอีกก็ต้องขออภัยครับ เมื่อวานนี้ทะโลโถทิมไปเลยนะ ก็ลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อ เมื่อวานก็เสียดายมีเก้าหกแล้วมา เก้าห้า เมื่อวานตองห้านะครับ คือสิบแต้ม สี่ วันนี้แดงสุดศูนย์ครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์บนเนี่ยผมว่าน่ามีนะ ยังน่ามีน่ามาครับ แดงสุดศูนย์ครับ หรือเบิ้ลต่อ ถ้าเบิ้ลต่อก็ศูนย์ศูนย์นะครับ ลองห้าครับ อ่าฮะ สี่ศูนย์ ถ้าท่านใดชอบแนวทางครับ และไม่อยากพลาดกดติดตามให้ผมด้วยเนาะ รบกวนถ้ามีโฆษณาดูให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันครับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ชุดห้าครับ สี่ห้า เก้าห้า มาแล้วมาอีกได้นะ สี่ห้า เอาหกห้าไปก่อน หกห้า สี่ห้าหกห้า เก้าศูนย์ ห้าเก้าเก้าห้า จะมาอีกไหม มันยังชนที่เก้าห้าห้าเก้าครับ ติดไปครับ ห้าเก้าเก้าห้า เนี่ย มัดห้าเข้าไปครับ ห้าสี่ศูนย์ ห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ห้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ ห้าหกห้า ห้าหกหก ครับ ห้าเก้าห้า ห้าเก้าเก้า นะครับ สำหรับฮานอยปกติได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบถูกใจตามเนาะ ถ้าไม่ชอบไม่ถูกใจ รับชมรับฟังอย่างเดียวก็ได้ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ